ทุกคนคะเมื่อวานเนี้ยนะ เฉียดตายจริงๆพอดีเราน้องเขาเลี้ยวรถอยู่ เราไม่รู้ว่าไอ้รถปูนมาตอนไหน อีกนิดเดียวเองนะเฉียดตายจริงๆนะ ใกล้แล้วเมื่อวานคิดว่าตัวเองเดสมอลเล่ไปแล้ว <laughs> พอดีนึกถึงโอ้โหนิดเดียวเองอะบอกกุมารจะเก็บจริงๆเหรอ เพ <laughs> ราะบอกเวสสุวรรณจะเก็บจริงๆเหรอพูดเล่นพูดประชดนั่นน่ะที่พูดประชดนั่นน่ะ พูดประชดว่าเมื่อไหร่จะตายตายตายสักทีนะโอ้โหเมื่อวานนี้เฉียดตายเลย เพราะว่า รถพ่วงมันเลี้ยวใช่ไหมแล้วรถลอยไปพอดีน้องก็ง่วงนอนนะเบรกแทบไม่ทันนะเลี้ยวนิดเดียวเองแล้วบอกเฮ้ยเวสสุวรรณเอาจริงเหรอวะ <laughs> บอกท้าวเวสสุวรรณเก็บจริงๆเหรอ นี่ใส่เสื้อทุดพระธุดงค์ไป บอกท้าวเวสสุวรรณเก็บจริงๆเหรอถ้าเก็บจริงๆก็ได้นะไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้มีสตินะเรานอนอยู่ ลุกแทบไม่ทันนะพอดีน้องขับรถไปเราก็นอนอยู่ รถปูนรถมันเลี้ยวรถพ่วงมันเลี้ยว พอดีรถของเราเหลืออีกนิดเดียวเอง โอ้ท้าวเวสสุวรรณเอาจริงเหรอวะ <laughs> เกือบแล้วเกือบจะไปอยู่โลกแห่งวิญญาณ ถ้าไปอยู่โลกแห่งวิญญาณในช่วงกินเจ จะดีมากนี่ยังจะไปอีกนะเดี๋ยวจะไปวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ดูซิไปคราวนี้ ถ้าถามท้าวเวสสุวรรณว่าจะเก็บจริงหรือเปล่าไม่เก็บล้อเล่นล้อเล่นใจหายใจคว่ำไงนะบอกไปแบบแต่ไปนั้นไม่ไปไปให้เรานั่งนี่เรานอนเล่นอยู่ใช่ไหม น้องมันก็ง่วง โอ้โหเอาจริงเว้ย บอกเวสสุวรรณเอาจริงเว้ยอย่าตายข้างถนนเลยนะให้ตายนั่งกรรมฐานตายกันแล้วกันถ้าจะให้ตายโอ้เมื่อวานเกือบไปแล้ว เรียนนิดเดียวเอง จะตายข้างถนนซะแล้ว ตายอย่างนั้นไม่เอานั่งตายกันแล้วกัน เดี๋ยววันพฤหัสนี้เราจะไปวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไปวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะท้าวเวสสุวรรณก็ฟังไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปวัดสุทัศน์ ไปนั่งถวายหลวงพ่อ ศรีสักยมุนี หลวงพ่อศรีสักยมุนี โอ้เมื่อวานนี้เกือบไปแล้วท้าวเวสสุวรรณเก็บอย่างนี้ไม่เอาค่ะไม่ชอบตายข้างถนนไม่เอาไม่ใช่เป็นหมาตายข้างถนนไม่เอาตายแบบดีๆได้ป่ะนั่งตายอย่างเงี้ยนั่งกรรมฐานตายโอเคแต่ถ้าตายแบบนั้นไม่โอเค no <laughs>